สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอกวันนี้ เป็นวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ และแน่นอนครับว่า เราจะมาอัปเดตข่าวสารมาตรการเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ให้ทุกท่านได้ติดตามกันแบบละเอียดเจาะลึก และเข้าใจง่ายครับ ประเด็นสำคัญของวันนี้ก็คือการเปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดท่าน ดร.เผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของคุณสัญยุทธเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสถานที่ลงทะเบียนวิธีการคัดกรอง และกำหนดการเปิดรับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังกันแบบครบถ้วน อย่าลืม ดูให้จบเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลสำคัญ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายเอกเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับความคืบหน้าล่าสุดของมาตรการ 10,000 บาทสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน 1. สถานที่เปิดลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลกำหนดให้สามารถลงทะเบียนได้ที่ 4 หน่วยงานหลักได้แก่ 1. ธนาคารออมสิน 2. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. 3. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส. 4. ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ แต่ขอให้จำไว้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการพี่น้องอย่าเพิ่งเดินทางไปที่หน่วยงานเหล่านี้นะครับรอประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอีกครั้ง 2. วิธีการคัดกรองว่าใครไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยว่ารัฐบาลจะใช้เกณฑ์อะไรตัดสินว่าตัวเองไม่มีสมาร์ทโฟนวันนี้มีคำตอบครับรัฐบาลจะใช้ข้อมูลจากผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ รัฐบาลจะเช็คข้อมูลว่าเบอร์มือถือของท่านเคยมีประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตหรือไม่ซึ่งหมายความว่าถ้าเบอร์มือถือของท่านเคยเปิดใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตจะถูกจัดว่ามีสมาร์ทโฟน ถ้าเบอร์มือถือของท่านไม่เคยมีประวัติการใช้อินเทอร์เน็ตเลยจะถูกจัดว่าไม่มีสมาร์ทโฟนและมีสิทธิ์ลงทะเบียน สรุปง่ายๆใครที่เคยใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตถือว่ามีสมาร์ทโฟน และจะไม่สามารถลงทะเบียนในกลุ่มนี้ได้ 3. กำหนดการเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน แม้ว่ายังไม่มีประกาศวันลงทะเบียนที่แน่ชัดแต่รัฐบาลต้องการให้กลุ่มนี้ได้รับสิทธิ์พร้อมกับกลุ่มเฟส 3 ที่จะใช้สิทธิ์ในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคม 2568 ดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่การลงทะเบียนสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดในเดือนมีนาคมนี้ เพื่อให้สามารถใช้สิทธิ์ได้ทันในช่วงไตรมาส 2 แนะนำติดตามข่าวสารใกล้ชิดเพราะหากมีการเปิดรับสมัครต้องรีบลงทะเบียนทันที สรุปสั้นๆ 1. กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะลงทะเบียนที่ธนาคารออมสิน ธกส. ทส. ที่ทำการไปรษณีย์ 2. รัฐบาลจะใช้ข้อมูลจากผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเพื่อตรวจสอบว่ามีสมาร์ทโฟนหรือไม่ถ้ามีประวัติใช้เน็ตเท่ากับมีสมาร์ทโฟนคือไม่ได้รับสิทธิ์ถ้าไม่เคยใช้เน็ตเลยเท่ากับไม่มีสมาร์ทโฟนคือได้รับสิทธิ์ 3. คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนเดือนมีนาคม 2568 เพื่อให้สามารถใช้สิทธิ์ได้ในช่วงเดียวกับกลุ่มเฟส 3 พี่น้องคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมาตรการนี้ คิดว่ารัฐบาลควรมีแนวทางอะไรเพิ่มเติมไหม มาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนายเอก เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วและเข้าใจง่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ